วันนี้ผมมีร้านรับเติมเกม Tom and Jerry มาแนะนำนะครับ ชื่อร้านว่า Richman Shop เพียงแค่แจ้งเลข ไอ ดี ที่สมัครในระบบ Android เท่านั้น เติมถูกเติมไวปลอดภัย แอดไลน์ไปที่ Richman Shop อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ร้านก็รับเติมเกม พับ จี Mobile Valorant Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่าลืมแอดไลน์กันที่ Richman Shop กันได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tom and Jerry Chase นะครับผมก็หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้เลยเป็นระยะเวลาเอาตรงๆไหมประมาณสอง สองเกือบสามอาทิตย์ที่ผมแบบไม่ได้แตะเกมนี้เลยอะเพราะว่า Dead by Daylight มันอัปเดตฆาตกรตัวใหม่เข้ามาไง แล้วผมก็เลยแบบมัวแต่ไปเล่นแต่เกม Dead by Daylight เกมนี้คือมันเป็นแค่เกมรองอะมันไม่ใช่เกมหลักของผมอะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ แต่ว่าตัวละครของผมหลังจากที่ก่อนที่ผมจะเลิกหยุดเล่นยาวไปเนี่ย ผมก็คือไปไต่แรงมาแล้วตำแหน่งแมวตอนนี้ผมอยู่อะไรนะ Plat หรอหลังจากที่ผมขึ้น Plat ได้เนี่ยผมก็ปล่อยเลย ผมก็ไม่ได้เล่นเลย แล้วผมก็กำลังจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับมีข่าวดีมาบอกก็คือปาร์ตี้นรกจะมาเล่นเกม Tom and Jerry ว่ะ ผมไปชวนมาแล้วปาร์ตี้นรกอ่ะผมจะมาแบบวันนี้ผมจะมาซ้อมก่อนเว้ยเพราะว่าพวกปาร์ตี้นรกอ่ะเขาจะมาเล่นเป็นหนูกัน แล้วผมก็จะเล่นเป็นแมวไปไล่กระทืบว่ะโหดว่า <laughs> จะมีจานเจอะไรอย่างเงี้ยจานเจสเนปอลิทีวีอะไรพวกนี้เขาจะมาเล่นเกม Tom and Jerry แล้วก็ผมอ่ะจะขอมาซ้อมก่อนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวผมอ่ะซ้อมแมวให้โหดๆแล้วก็แบบว่าไปไล่กระทืบพวกเขาเลยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแมวกันดูนะครับผมได้ข่าวว่ามันมีหนูใหม่มาด้วยวะหนูใหม่ที่เป็นอะไรนะเจอรี่ปีศาจอะแต่ผมไม่ได้เล่นหนูไงผมก็เลยไม่ได้เติมตังค์นะครับรอให้มีแมวตัวใหม่เข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวผมค่อยเติมตังค์โอเคเราจะมาซ้อมสักประมาณสามรอบหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาหาห้องกันเลยเดี๋ยวเราตัดเข้าสู่เกมกันเลยนะครับผมโอ้โหเอาละครับผมเจอกับคนจีนกับกรอบอะไรไม่รู้เพิ่งจะกลับมาเล่น ถามจริงๆเถอะทำไมต้องเอาโหดยังจำไม่ได้เลยกดกระโดดกดตัวไหนเนี่ยเฮ้ยมีโอ้โหหนูอันนี้คือหนูอะไรอะหนูหนู pirate อะหนู pirate โจรสลัดโอ้โหก็ได้อยู่นะเฮ้ยพิมพ์ภาษาจีนมาว่ามึงตายแน่เจ้าแมวเฮ้ยดูดิแล้วมันก็บอกว่า easy แน่เลยเกมนี้โอ้โหมาพูดขนาดนี้แล้วผมแปลออกดูดิผมว่าผมต้องจัดการแล้วว่าดูดิดูพิมพ์ดิโอ้โหมันกำลังวางแผนว่ะมันคิดว่าผมอ่านไม่ออกเออจริงๆก็อ่านไม่ออกแหละกูมั่วเอา <laughs> ผมเอาแมวตัวไหนดีผมยังไม่ได้กดนะเออผมว่านะมันต้องเล่นของแรงว่ะไม่มีพระราชาโอเคเอ้ยมันบอกว่าโอเคด้วยผมกลัวว่ะผมกลัวยุผมขออนุญาตใช้ทอมก่อนใช้ทอมเลยใช้ทอมเลยมาดิทอมที่เป็นหัวหมาเอาไว้ขู่แมวไม่ใช่ดิเอาหัวหมาไว้ขู่หนูเนี่ย ดูดิมันคุยภาษาอะไรกันเฮ้ยผมงงว่ะใครถ้าใครแปลออกนะช่วยบอกผมด้วยดูดิมันแบบวางแผนกันอ่ะตัวเนี้ยตัวสีตัวสีอะไรนะตัวสีสีเขียวตัวเนี้ยกับตัวที่สี่อ่ะคนจีนคุยกันแบบโอ้โหวางแผนจะคิดจะฆ่าผมแล้วอะอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันมีแต่ตัวทำ damage แล้วก็มีตัวจุกตัวหนึ่งอะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อุ้ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะทุกคนด่านใหม่โอ้โหแย่เลยแย่เล ย
A robot mouse is on site.
ตีไปก่อนหนึ่งทีว่ะ <laughs> ด่านอะไรไม่รู้จักเลยถามนี่มันผมเพิ่งกลับมาเล่นนะเว้ยอ่ามีกับดักไว้ตรงชีสก่อนนะครับทำอะไรไม่ออกก็วางกับดักไว้ตรงชีสก่อนผมควรจะ up skill อะไรวะผมควรจะ up skill อะไรวะ up skill ซ้ายก่อนแล้วกันตีแล้วจะได้วิ่งไว้หาวางกับดักก่อนนะครับวางกับดักไว้รูนี้ก็ได้เผื่อเขาจะออกมาเผื่อเขาจะออกมาเฮ้ยมีคนมาว่ะมีคนมาทางซ้ายมือผมโอ้โหมากระตุกหนวดแมวอย่างนี้โอ้ยกระโดดสูงเกินเฮ้ยอะไรได้ยังไงวะน้าเอ้าตรงนี้มันเป็นอะไรอะกระโดดสูงโอ้โหแรงดึงดูดของโลกของเซอร์ไอแซคนิวตันไม่มีผลว่ะชิบหายแล้ววู้ฮู้โคตรสูงเลย
A mouse is on site.
โอเคแมวออกมาหนูออกมาแล้วเฮ้ยมันติดกับดักไปเร็วโอ้ยติดถามจริงๆเถอะเพิ่งกลับมาเล่นทำไมเจอด่านนี้วะเนี่ยด่านเหมือนอยู่ ใน
The mice have picked up some cheese.
อวกาศ เหมือนอยู่ใน ยาน
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยเฮ้ยมันเก็บชิ้นหมดแล้วมันเก็บชิ้นหมดแล้ววะนี่ไงเหยียบแถบเหยียบแถบเหรอแล้วก็ฟาดสองปีกทีนึงแล้วก็ตีสวยสวยตีตีตีล้ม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 โอเคกระโดดสูงเกินเฮ้ยกระโดดสูงมากๆเลยว่ะทุกคนมัน พังเสาผมไปแล้วเฮ้ย
The mice have pushed one wedge of cheese through.
ไอแมวพวกนี้ไอหนูพวก นี้
The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยวผมอัพอ่าอ่าเหยียบกับดักพี่ไปดิจะมาช่วยเหรอรู้รู้เยอะเหรอรู้เยอะเหรอเล่นมาเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนเหรอรู้เยอะเหรอรู้เยอะเหรอแต่ skill การตีพี่อ่ะก็ไม่เป็นสองรองใครหรอกนะจะบอกให้ไว้ก่อนให้รับรู้ให้ทั่วถึงเฮ้ยผมว่ามันไปปล่อยตรงไหนดีวะตัวเนี้ยจับเฮ้ยผมว่านะจับคนจีนได้อ่ะผมต้องเอาให้ตายว่ะตัวนั้นปล่อยไปเลยคนนี้รู้เยอะรู้เยอะมันวางแผนมันวางแผนวางแผนวางแผนเอากับดักวางไว้เลยเฮ้ยวางแผนเหรอวางแผนจะทำอะไรเราเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงด้วยนะ เฮ้ย
Mouse has been rescued from a rocket.
เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจเขาวางแผนจะมาทำอะไรเหรออย่าให้ผมแปลออกนะเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมแมวตัวนี้น่ารักจังก็เป็นได้ก่อนเริ่มเกมอะแต่ผมไม่รู้ไงผมอะเฮ้ยน้ำยามีคนหายเฮ้ยมาดิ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 สองเอาให้เหลือศูนย์ก่อนค่อยโยนวู้
Mouse has been rescued from the rocket.
<laughs> ไม่รอดไม่รอด เอาไอเป็ด ไอโปไอเป็ด ผมไม่เคยชอบไอเป็ดน้อยเป็ดใหญ่เป็ดนี้เลย แล้วผมจะขึ้นไปตรงนั้นยังไงเนี่ย ขึ้นไม่ได้แล้วเหรอโอ้โหกระโดดสูงจัดจัดเลยวะได้อยู่ได้อยู่โอ้ยกระโดดสูงจัดมาเลย จะหนีพี่ไปไหนเมื่อกี้เป็ดน้อยมันแบบเอาอะไรทุบหัวผม ก็ไม่รู้อ่ะ
The mice have pushed three wedges of cheese through.
นี่เลย ด่านนี้มันก็ยากเกิน มา เลย
The mice have picked up some cheese.
นี่ติดแถบ คนจีนด้วยกันจะมาช่วยกันเหรอครับสามัคคีเหรอ อุ๊ยเฮียละ ตีให้กระเด็นกระจายแล้วก็ ปลดกับดักก่อนเขาเรียกว่าอะไรวะปลดปลดปลดชนวนปลดชนวน ปลดชนวนระเบิด แล้วผมก็กินยาหายตัวไปหนึ่งทีมันมองผมอยู่อ่ะมันมองผมอยู่มันมองผมอยู่ผมถือไม้ตีหนูแล้วใครเข้ามาผมจะตีให้ตัวแบนเลยผมจะตีให้ตัวแบนแต๊แต่เลยมะ ลงมาดิเฮ้ยมันอ้อมเหรอมันอ้อมเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมันอ้อมเหรอ ช่วยดิช่วยดิผมตีเลยนะเฮ้ยผมต่อยก่อนผมต่อยก่อนทีนึงผมหมัดหนักตอนนี้ผมตัวแดงตาแดงผมต่อยหมัดหนักมากตอนเนี้ย
The mice have pushed four wedges of cheese through.
เอา ปล่อยเพื่อนตายไปหนึ่ง เฮ้ยถ้าไม่มีคนมาช่วยคนนี้ยากแล้วนะ คิดว่าดันชีตครบแล้วจะรอดจากเงื้อมือของพี่ไปได้เหรอมีแค่สองคนน่ะ ถ้าคนนี้ตายอ่ะสบายแล้วผมบอกให้ มาดิวะมาดิวะ เอ้าไปไหนอะ เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ชีสยังไม่ขยับ ชีสยังไม่ขยับอย่างนี้แสดงว่าเขาพยายามกำลังจะมาช่วยวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงเปิดประตู เอาดิโยนโอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว
A mouse has been dispatched.
มาเลย มาเลย ได้เวลาไล่ล่าแล้วไม่เจ็บเลยเมื่อกี้ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยเปิดเกาะทันไงเปิดเกาะทัน ตรงนี้คืออะไรมา ตรงนี้กระโดดสูงได้โหด่านนี้ผมว่าเล่นยากมากเลยวะหรือว่าเป็นเพราะเราเล่นรอบแรกวะ เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด นี่ไงตีให้ตัวแบนแล้วก็จับเลย <laughs> เขา
A mouse has been dispatched.
เขาไม่กระโดดเลย <laughs> ตายหมดแล้วโอ้โหมาถึงรอบแรกนี่ผมแบบเกือบจะโดนคนจีน คือแบบเขาเขาวางแผนที่จะฆ่าผมดูดิเขาวางแผนเกินเขาบอกว่านี่ไงเดี๋ยวจัดการอะเชือดมันเลยไอแมวตัวเนี้ยมันก็บอกว่าโอเคเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเราไปช่วยเธอเองถ้าเธอถูกจับโอ้โหผมรู้เลยผมรู้เลยแต่รอบแรกอะเรากินไปแล้วอะเดี๋ยวเล่นอีกสักรอบเลยอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะได้ฝึกไว้เฮ้ยผมชื่อคุ้นๆว่ะเฮ้ยคนที่ชื่อกระปูเนี่ยผมคุ้นๆเหมือนผมจะเคยกดเจอเขานะกำหมัดแล้วโห มีแต่เจอรี่ที่แบบโจมตีแมวได้ตัวนี้ก็ใช้คอเรียกระเบิดตัวนี้ก็ดีดเสียงเพลงบรรเลงแล้วตัวนี้ก็เอาโหวางระเบิดเอาเหรียญโยนตัวนี้ก็ฟันดาบ ถ้าผมไม่ได้เล่นทอมเนี่ยผมน่าจะงานหยาบว่ะผมอาจจะโดนลุมกระทืบก็เป็นได้นะแต่ว่า ไหนๆแล้วอ่ะเราก็ไม่กลัวหรอก ก็ให้น้องเขามา ผมจะเล่นตัวอะไรดี ผมไม่อยากเล่นตัวละครซ้ำนะครับ เพราะว่ามันจะน่าเบื่อนะ มันไม่ใช่ rank match อะโดนกระทืบไปก็ไม่ไม่ไม่เสียหาย เออ อย่างน้อยก็แบบเราจะได้ทนไง เราจะได้ฝึกการโดนกระทืบ เราจะได้ร่างกายจะได้แข็งแรง ผมขอเล่นตัวนี้แล้วกัน แมวท็อปซี่ แมวน้อยน่ารัก หายตัวได้ วิบวับ แล้วก็มีฟองสบู่กับมีที่จับแมลง แต่ว่าผมเอาที่จับแมลงมานะ มันไม่ใช่ที่จับแมลงสิ มันเป็นตาข่ายอะเอาไว้จับหนู แต่ว่าส่วนมากที่ผมเห็นเขาเนี่ย เขาจะเอาไปจับแมลงกันนะ เขาไม่น่าจะเอามาจับหนูอะกำหมัดแล้วกระปูแล้วก็ nice แล้วก็ ที เอ ไอ วะเฮ้ย อ่านว่าตาย เฮ้ย ตั้งชื่อไม่เป็นสิริมงคล อย่างนี้ตายแน่ๆ มาแล้วครับ ผมเด่นสุดในรอบนี้ skin พี่ซื้อมาก็แพงจัดจัด อื มโอ้ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ด่านอะไรวะ อ๋อโอเค ด่านนี้พอคุ้นๆอยู่นะ วางกับดักให้เรียบร้อยถือ
A robot mouse is on site.
ออกมากระโดด กระโดด เอ้า เอ้า ผมจะโยน อุ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ผมว่าไม่ work แล้วว่ะ ผมอะผมอะจะโยนของ แต่ว่ามัน มัน แต่ว่ามันไปเปิดกล่อง เห็นนะไอ้ตาย ตาย ตาย โอ้โห อะไรกันครับ โอ้โห ตีไม่โดน เฮ้ย ผมว่าเปิดมารอบนี้แย่แล้ววะ แย่จัดๆเลย แย่มากๆเลยด้วย มากๆที่สุดเลย โยนไปดิครับ ผมมาไล่ตามไอ้พวกแมวหุ่นกระป๋อง หนูหุ่นกระป๋องนี่เพื่ออะไรวะ เดี๋ยวขอเก็บยาก่อนนะครับ ต้นเกมอาจจะทำไม่ดีนะ แต่ว่ากลางเกมเราอาจจะ พลิกเกมก็เป็นได้
Oh, uh, forgive me.
เฮ้ย
Like cat.
ยาหายตัวเก็บไว้ก่อน
Oh, uh, forgive me.
เฮ้ยมันล้อเลียนผมวะ
Like cat.
มันล้อเลียนเหรอ
Oh,
มันล้อเลียนเหรอวะ
forgive me.
ฟอร์กี้
Like cat.
เฮ้ย
Oh, uh,
มันมาด้วยกันเหรอ เฮ้ย ดูดิ
forgive me.
ดูดิ
Like cat.
โอ้โห กระโดดขึ้นตรงนี้ได้อย่างไร เฮ้ย
A mouse is on site.
แย่แล้ววะ แย่แล้ววะ มันล้อเลียนผมวะ เดี๋ยวมาต้องโดนผมกระทืบแน่ๆไอ้พวกนี้ ล้อเลียนเกิน ล้อเลียนเกิน หาก่อน หาตัวก่อน เกิดแถวเดี๋ยวข้างล่างแน่เลย ผมว่า แล้ว
The mice have picked up some cheese.
ผมจะเอาตัวที่ดันชีสอยู่อะผมจะซัด หน้ามันเลย
The mice have picked up some cheese.
ล้อเลียนเก่งเหรอ ล้อเลียนเก่งจะตะปบให้หน้าสั่นทั้งคู่เลย ล้อเลียนเก่งใช่ปะเอ้า ไม่ทีเดียวล้มเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย ไม่ทีเดียวล้มได้ยังไง เฮ้ย ผมไม่ได้ตาแดงเหรอ
I'm not afraid of you, kitty cat.
กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว รอบนี้เปิด เปิดมาแย่จัด รอบนี้เปิดมาแย่จัดจัด โอ้โห โอ้โห จบเลย ผมมาไล่ตัวเลือดเยอะอีก ผมมาไล่ตัวเลือดเยอะอีก เฮ้ยเฮ้ยรอ ก่อน
The mice have pushed one wedge of cheese through.
รอ ก่อน รอก่อน หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วโห ตื่นเต้นเกิน
The mice have pushed two wedges of cheese through.
ตื่นเต้นกว่า เดดบายอีก ตีไม่ได้ ยังตีไม่ได้ โอ้โห ต้องเอานี้ ตีดิ วู้ ตีตี cooldown นานเกินหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมันจะโยนใส่ผมวะมันจะช่วยเพื่อนมันแล้ว มันจะโยนอะไรใส่ผมเฮ้ยผมต้องหนีแล้วผมต้องหนีแล้วลงรูโห ตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินตื่นเต้นจัดจัดตื่นเต้นจัด จัด
The mice have picked up some cheese.
วาง วางกับดักทันวะ
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่ไงเ อ้าเอ้าเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันล้มรอก่อนรอก่อนนี่ไงล้มแล้วล้มแล้วอย่าอย่ากูขอร้องกูขอร้องนะกูโอ้โหเกือบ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 แล้วเกือบแล้วโอ้โหไอ้พวกนี้มันเอาเรื่องเลยผมบอกให้มันเป็นนักแข่งอีสปอร์ตป่ะวะมันเป็นนักแข่งวู้ มันเป็นนักแข่งอีสปอร์ตเกินนี่ไงยืนทำอะไรครับอย่ามาอวดรู้อย่ามารู้ดีอย่ามารู้ดีเอาไปเลยอย่ามารู้ดีนะอย่ามารู้ดีนะอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเกินรอบเนี้ย เฮ้ยเฝ้าเลยเฝ้าเลยไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วอย่างนี้เฮ้ยตาข่าย cooldown ไม่มีอะไรมากันด้วยเดี๋ยวมันมาร้องเพลงแน่ๆเอ้า เอ้ามันไปรูไหนวะ
The mice have pushed three wedges of cheese through.
แย่แล้ววะแย่แล้ววะแย่แล้ววะผมแย่แล้ว
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่ไงจับไว้เลยตัวหนึ่ง อุ้ยร้องเพลงแต่มันยังอยู่ในตาข่ายนี่ไงแต่มันยังอยู่ในตาข่ายไง ไปไหนแล้ววะตัวล้มเมื่อกี้ กินนมเหรอครับกินนมเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ปะ แต่มันใช้ไม่ได้กับพี่ไงเฮ้ยทำอะไรอะทำโอ้โดนใส่อีกแล้ว กินเหรอกินเหรอไม่ได้ไม่ได้กินอะไรกินอะไรกินนมโอ้โหโอ้โหไอแมวท็อปซี่มึงเอาหน่อยดิแมวท็อปซี่ แมวท็อปซี่โอ้โห easy easy เลย easy หรือท็อปซี่โอ้โห ผมโดนหนีบ ผมโดนหนีบ โอ้โหมันลุมกระทืบแล้ว เพื่อน ผมต้องกินยาก่อนวะอาจจะได้ยาที่แบบทรงพลังนะ ผมบอกแล้วมันมีเฮ้ยหายตัว เฮ้ยได้หายตัววะ
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยมันเอาชีสไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องแบบรอ cooldown ก่อน มันพังทิ้งหมดเลย ต้องรอ cooldown ตบทีเดียวล้มก่อนเมื่อกี้ผมเห็นคนอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งคนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว พัวเข้าให้
The mice have picked up some cheese.
ไปแล้ว
Please stop chasing me, cat.
ไปแล้ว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  โอ้อะไรเนี่ย โอ้
Oh, you're pretty good.
มานี่เลย มานี่เลยเร็วๆเร็วๆซ่อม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 ตื่นเต้นจัดจัดว่ะรอบนี้ตื่นเต้นเกินไปที่สุดแล้วตื่นเต้นมากๆมันหลุด โอ้ซ่อมไม่เสร็จ มานี่อย่าเพิ่งไปไหนเลยอยู่กับพี่ก่อน อัพ skill ดิ เฮ้ยมันมุดรูมันมุดท่อมันมุดท่อว่ะ ผมต้อง ผมต้องเรียกตัวช่วยแล้วผมต้องเรียกตัวช่วยแล้ว อะไรเหยียบกับดักก่อนเหยียบกับดักไปก่อนหนึ่งทีนะจ๊ะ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 
A mouse has been rescued from a rocket.
มับ จับเอาไว้เลย ตายสักทีเถอะขอร้อง มาดิกระโดดขึ้นมาช่วยกันดิเฮ้ย เอา มันเพิ่มเวลา มันเพิ่มเวลาให้ตัวเองไม่เกี่ยวมันจะตายอยู่แล้วเฮ้ยผมว่าร่างปลอมมันไล่ไป แล้ววะก็ดันดีครับผมผมไม่ได้กลัวหรอกตรงนี้นะมีคนเดี๋ยวเราไปดูตรงชีสเลย
A mouse slipped cheese through.
เฮ้ยมันทำลายเสาว่ะ มันทำลายเสาโอ้โห
The mice have picked up some cheese.
ปวดหัวเลย เดินมาเจอพอดี นี่ไงนี่ไงเรานี่ไงเรา มาดิมามาทุบมาทุบโอ้โหหลบล็อกหลบแบบดีจิอย่าพึ่ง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  ตึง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 เฮ้ย โอ้โห กู กูไม่ต้องแขวนแล้วมั้งเนี่ย ขอซ่อมก่อน โยนมาทิ้งไปโอ้โหผมเหนื่อยจัดเลยวะทุกๆคน ไม่รับไม่รับระเบิดจากใครทั้งสิ้นไม่รับระเบิดจากใครทั้งสิ้น แขวนได้ เอาดิช่วยดิ
A mouse has been rescued from a rocket.
โอ้โห โคตรจะวุ่นวายเลย ผมว่าผมต้องโซนตรงนี้ไว้แล้วอะแต่ละรอบที่เล่นนี่นะ อย่าอย่าไอ้หนูอย่า อย่าเลยขอร้องขอร้องเอาไปก่อนหนึ่งตุ๊บเอาไปก่อนหนึ่งตุ๊บ มันแอบมาดันมันแอบมาดัน ทำอะไรเอ้าทำไมผมว่าผมโดนนะเมื่อกี้ ผมผมแบบตาข่ายโดนนะนะ ผมรอตีทีเดียวล้มก่อนผมต้องโซนไว้โอ้โหโดนอะไรโยนมาวะน่ะ แปลงร่างเร็ว นี่ไงจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรหรอจะทิ่มหรอ กระโดดขึ้นมาดิกระโดดมาทิ่มดิ ช่วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no way no way ผมไม่ให้คุณผมไม่ให้คุณ โยนไปเลยแล้วก็ลุมตีครับล้ม จับมันเอาไว้เลยเอาไปแขวนไหนดีวะไม่ต้องหรอกอยู่แถวนี้แหละทำไมมันตึงเกินแมวล่างอุ้ย แมวล่างแยกผมหายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอเสกใหม่ก่อนนะครับ อัพขั้นสามแล้วตอนนี้ไม่น่าจะหายแล้วนะ เอ้า ช่วยดิเออมาดิมาดิมาดิ ไม่มาช่วยเพื่อนหรือไง ไม่มาช่วยเพื่อนหรือไง อีกสิบวินะอีกสิบวินะ โยนไปก่อน แมวตีเออสวยงามครับสวยงามสวยงามต้นเกมเราอาจจะทำได้ไม่ดีแต่ว่า รอบนี้เราทำได้ รอบกลางเกมท้ายเกมเนี่ยเราทำได้อยู่ สองหนึ่งหมดเวลา
A mouse has been dispatched.
หมดเวลาให้เธอแก้ตัวแล้ว เฮ้ยถือระเบิดรอเลยเหรอ เอาเอายืนมึนแล้วยืนมึนแล้ว ยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิตแล้วเหรอ นี่ไงฟาดเข้าให้ดิ โอ้โห ตึงจัด เราโดนแบบว่า skill ทุกอย่างโถมถาโถมเข้ามาใส่ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยจานชามหรือว่าระเบิดหรือว่าค้อน หรือว่าจะโดนร้องเพลงใส่ โอ้โห โดนมีดดาบแทงอีก แต่เราก็ยังอดทนนะ แมวที่อดทนก็คือแมวที่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าแมวที่อดทนมากๆโดนกระทืบเยอะๆเนี่ย ผมว่าอาจจะตายก่อนนะ แต่ยังดีที่เรายังแก้เกมมาทัน เขาไม่น่าจะดิ้นหลุดแล้วมั้งครับ จบแล้ว หนูเหลือเวลาผักชีสอีกสองนาที เฮ้ย เล่นกันจนเลทอะรอบนี้แบบระยะเวลายาวนานมาก
A mouse has been dispatched.
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย แต่มันก็แต่มันก็สนุกกว่าเกมที่มันไม่ตึงนะ เกมไหนที่แบบสูสีสูสีอะโอ้โห แบบตื่นเต้นมาก โอเคครับ มันเห็นไหมมันล้อเลียน ล้อเลียนเกินส่งคำพูดมาอะไรนะ มันส่งคำพูดอะไรมานะ แต่เราก็จัดการได้วะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Tom and Jerry Chase กลับมาเล่นใหม่ เดี๋ยวมีปาร์ตี้นรกตามมาเล่นด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังชวนปาร์ตี้นรกมาเล่นกันอยู่นะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย